ยุติความมืดมัวเมาของอบายมุขด้วยเปลวไฟแห่งความรักและความศรัทธา ณ นางเลิ้งที่เราคนไทยทุกคนภาคภูมิใจ ตลาดนางเลิ้งเปิดตัวครั้งแรกในแผ่นดินรัชกาลที่ 5 เดิมทีมีชื่อเสียงโด่งดังเรื่องการพนันที่มีมากมายกระจายไปทั่ว และในแผ่นดินรัชกาลที่ 6 ก็มีการก่อตั้งสนามม้านางเลิ้งขึ้น โดยพระยาปฏิพัฒน์ภูบาลและพระยาอรรถการประสิทธิ์ จนกลายเป็นแหล่งอบายมุขชั้นหนึ่งเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามย่านนางเลิ้งก็มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่อง จนมีชื่อเสียงในเรื่องของความอร่อยที่หลากหลายเมนูให้เลือกสรร จนกระทั่งณวันนี้เป็นที่ปลาบปลื้มหัวใจคนไทยทั้งแผ่นดิน โดยเฉพาะชาวนางเลิ้ง นั่นคือการยุติความมืดมัวเมาของสนามม้านางเลิ้ง เวทีแห่งอบายมุข แล้วเปลี่ยนเป็นอุทยานเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นที่ประดิษฐานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 9 เป็นแหล่งเรียนรู้เรื่องป่าและน้ำตามแนวพระราชดำริ เป็นปอดแห่งใหม่ของกรุงเทพมหานคร และเป็นสวนสาธารณะที่สว่างไสวไปด้วยเปลวไฟแห่งความรักและความศรัทธาที่ประชาชนชาวไทยมีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เสมอมา ซึ่งนับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ของในหลวงรัชกาลที่ 10 และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สถานที่แห่งนี้จะกลายเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของย่านนางเลิ้ง และเป็นความภาคภูมิใจของชาวนางเลิ้งทุกคนตลอดไป